สวัสดีครับ ผมชื่อว่านายกันธนวิทย์ทองกร จะมานำเสนอวิธีการลงโปรแกรม Dreamweaver ง่ายๆ สไตล์โชเด็ม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping.
ขั้นแรกคลิกที่โฟลเดอร์ Dreamweaver แล้วก็คลิกที่ Setup เสร็จแล้วคลิก Ignore and Continue โหลดสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็คลิก Accept เสร็จแล้วคลิก Install this product as a trial เลือกภาษา เสร็จแล้วเลือกภาษาอังกฤษแล้วกันเข้าใจง่ายดี เลือกตำแหน่งที่จะติดตั้งโปรแกรม กด Install เสร็จแล้วก็โหลดสักแป๊บหนึ่งก็จะติดตั้งเสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จนะพี่น้อง ให้คลิกที่โฟลเดอร์ Patch Copy ไฟล์ชื่อ amwrite.dll ไปที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้งโปรแกรมไว้ กดคลิกขวาแล้ว Paste แล้วก็กด Replace จากนั้นกด Continue ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดแล้ว
I'm on Gucci.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งนี่หว่า ลืมไปเลย ลืมบอกวิธีการใช้งานโปรแกรม Dreamweaver ซะสนิทเลย ไม่เป็นไร ทำตอนนี้ยังทัน ก็สวัสดีครับ ท่านสมาชิกทั้งหลาย พอเราลงโปรแกรมเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะขึ้นหน้านี้มา ผมจะบอกสำหรับคนที่หัดใช้โปรแกรม Dreamweaver ครั้งแรกว่าแต่ละจุดมันคืออะไร โดยเราจะเริ่มด้วยอันแรก Open a Research Item โดยมันจะเป็นคำสั่งเปิดไฟล์งานที่เคยทำไว้ ถ้ามีชื่อไฟล์ปรากฏอยู่ ก็คลิกไฟล์เพื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาแก้ไขได้เลย ต่อไปเรามาดูกันที่ Create New มันเป็นคำสั่งสำหรับสร้างเว็บเพจใหม่ มีให้เลือกหลายแบบ Create Font Sample โดยคำสั่งนี้เป็นคำสั่งสำหรับสร้างเว็บเพจใหม่ โดยใช้ตัวอย่าง ซึ่งก็จะช่วยให้การสร้างเว็บเพจทำได้ง่ายขึ้น เพียงแต่เปิดไฟล์ตัวอย่างขึ้นมา แล้วแก้ไขพิมพ์ข้อมูลเนื้อหาของคุณลงไปแทน แล้วก็อันนี้ถ้าไม่ต้องการให้ปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นทุกครั้งที่เข้าโปรแกรม ก็คลิกติ๊กถูก Don't Show Again ต่อไปเรามาดูหน้าต่างการใช้งานโปรแกรมกัน อันแรก Document Window เป็นส่วนที่ใช้การแสดงผลเว็บเพจที่กำลังสร้างอยู่ ซึ่งผลได้ทั้งแบบโค้ดและแบบเสมือนจริงที่แสดงบนผลเว็บเบราว์เซอร์ หรือจะแสดงควบคู่ไปก็ได้ และใช้ในการทำงานแก้ไขตัวอักษรรูปภาพต่างๆในเว็บเพจด้วย โดยอาศัยเครื่องมือต่างๆ ต่อไป iSearch Bar ประกอบด้วยคำสั่งต่างๆ แยกย่อยดังนี้ 1. Common ในแถบนี้จะประกอบด้วยเครื่องมือที่ใช้งานบ่อยๆ เช่น สร้างตาราง สร้างลิงก์ หรือใส่รูปในเว็บเพจ 2. Layout ในแถบนี้จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการแสดงผลแบบดิบ ตารางและเฟรมสำหรับใช้สร้างเว็บเพจแบบ Layout 3. Form ในแถบนี้ประกอบด้วยคำสั่งที่ใช้สร้างฟอร์ม เช่น Radio Checkbox เป็นต้น ต่อไปเรามาดูกันที่ 4 Data เป็นแถบที่ใช้สำหรับ Dynamic เว็บไซต์ใช้จัดการระบบ Database จะใช้มากในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันบนเว็บไซต์ เช่น การเขียนเว็บบอร์ด ระบบสมาชิก และต่อไปอันที่ 5 Style เป็นแท็บใหม่ของ Dreamweaver ที่หลายคนจะต้องชอบ เพราะเป็นเครื่องมือร่วมของ JavaScript กับ HTML Class เข้าด้วยกัน ทำให้เว็บไซต์มีความน่าสนใจ และมีความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น 6. Text ในนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้จัดการกับตัวอักษรทั้งหมด เช่น ใส่ลักษณะพิเศษต่างๆ 7. Favorites อันแถบนี้คุณสมบัติสามารถเครื่องมือต่างกันด้วยตัวเอง โดยการคลิกขวาสำหรับผู้ที่ต้องการเก็บเครื่องมือต่างๆ ให้ใช้งานบ่อยไว้ในที่นี้ ส่วนการสร้างเว็บเปล่ามีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกที่เมนูไฟล์ เลือกคำสั่ง New จะปรากฏหน้าต่าง New Document แสดงขึ้นมา ให้เลือกในแท็บกลุ่มของเว็บประเภท Blank Page เสร็จแล้วเลือกปุ่ม Create เพื่อเป็นการสร้างหน้าใหม่ เลือก Page Type เป็นประเภท HTML เลือก Layer เป็นแบบ None เป็นรูปแบบมาตรฐานที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ การเปิดเว็บเพจเดิม การ เปิดไฟล์เว็บเพจที่สร้างไว้ขึ้นมาแก้ไขสามารถทำได้หลายวิธี เช่น กรณีใช้สำหรับคำสั่งจากเมนูดังนี้ 1. เลือกคำสั่งไฟล์ Open 2. เปิดเข้าไปยังโฟลเดอร์หลักที่จัดเก็บไฟล์และโฟลเดอร์ย่อยที่เก็บไฟล์ 3. คลิกเลือกไฟล์เว็บเพจ 4. Open การบันทึกเว็บเพจ หลังจากที่สร้างหรือแก้ไขเว็บเพจแล้ว จะต้องบันทึกเว็บเพจนั้นด้วย 1. เลือกคำสั่งไฟล์ Save 2. เปิดเข้าโฟลเดอร์หลังจากที่จัดเก็บเว็บไซต์และโฟลเดอร์ย่อยที่จะเก็บไฟล์ 3. ตั้งชื่อไฟล์ 4. คลิก Save
ก็จบไปแล้วนะครับ วิธีการนำเสนอการใช้งานโปรแกรมขั้นพื้นฐาน ขอบคุณที่รับชมครับ
Keep firing! Keep firing!
Skadoosh.